อ่ะพูดค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแกะ
พูดดัง
บาร์บี้กันนะคะเป็นเซตนะคะเอือก
ๆ อ่ะให้ยายช่วยให้ยายช่วย อ่า
กองเดียวค่ะ
กล่องเดียวค่ะ
จะแกะกล่องเดียว
กล่องเดียวก่อน
สุ่มค่ะสุ่ม
ลองดูซิ
นี่นะอ่าอันนี้เป็น
จะมีแบบไหนมั่ง
มีสีเหลืองสีแดง แล้วก็สีเขียวแล้วก็สีม่วง
อยากได้สีอะไรคะ
อยากได้สีม่วงมากมันเหมือนเด็ก
อ่าลองดู ลองดู
หนึ่ง
รู้สึกจะชำนาญมากแล้วนะ
แล้วก็
งานการแกะ
ตึ๊บแบบนี้
ดูการ์ด
ไม่เอาหนูไม่ดูกราฟค่ะ
อืม
เฮ้ยตัวอะไรอะ
อ้าว
ตัวอะไรเกตูดูกราฟ
สีเขียวปะ
เกตูดูกราฟ
สีไหม
สีแดงเลยเหรอ
พอสีอะไรสีเขียวอะ
สีเกตสีม่วง
สีแดง
ไอ้ยสีเกตสีแดงค่ะ สีแดงนั่ง
สีแดง สีแดง
ไม่สีแดงแต่ไม่ใช่ตัว secret หรือเปล่า
ตัวโชว์นะ
นี
เดี๋ยวไว้ค่อยไป เดี๋ยว่ไว้ เดี๋ยวไว้อันนี้ค่อยไปแกะดูก็ได้มั้ง
วางซะแรงเลย
อุตส่าห์เขยาเขยาโถย
โอเคค่ะ ได้หนึ่งตัวแล้วทำไมตัวมันเบิ่มจังเลยอะ
หนักไหมหนักไหม
ตัวใหญ่ค่ะ งานดีมาก
อยากเก่งตัว
อ่ะอีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่ง
เดี๋ยวบอสกองเดียว
ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนั้นให้พ่อเก็บ
นี่แสดงไม่ได้ติดสุดแล้วนี่
มีการ์ดปะ
นี่อยู่ข้างใน
ใช่ไหม
เฮ้ย นี่ไงสีแดงแบบ secret แบบเนี้ย secret แต่แบบเมื่อกี้ไม่ใช่ secret
มีการ์ดเหรอ
การ์ดอยู่ข้างล่าง
สีอะไรลุ้นสิแม่ว่าน่าจะเป็นสีเขียวปะ
เขียวเหรอ
เฮ้ยสีเหลือง
หรอ
อืม มันจะมีอันนี้ด้วยแม่ต้องเก็บไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมัน
สีเหลือง
แม่
เฮ้ยเป็นหนอเต้นบอลเล่เลย
สวยไหม
สวยแกะทั้งสี่กล่องเลยนะ
ได
แกะทั้ง้สี่กล่อง
ในจากกองไปเลย
ไม่ห้ามเลย